เดินแจ่มใส และทำเป็นความสุข แผ่นดินโลกจงมีแต่สุข
สำราญน้องเพลงทั่วไป ทำให้ชีวิตสมบูรณ์ ในวันแห่งคริสต์มาสนี้ วันดีๆเป็นของท่าน ในวันคริสต์มาสนี้ สันติสุข เป็นของท่าน ในวันคริสต์
ที่ทำนี้
ความสุขสงบเป็นของท่าน ในวันแห่งคริสต์มาสนี้ พระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด ส่วนบนแผ่นดินโลก สันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งปวง ซึ่งพระองค์ทรงโปรดปรานนั้น เนื่องในวันคริสตสมภพ ขอพระเจ้าทรง
อวยพรครับ
และครอบครัวให้มีความสุขตลอดไป
อ่า
หิวข้าวแล้ว
ขอเชิญ
หิวแล้วเหรอ มา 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 มา